สวัสดีค่ะ ดิฉัน อสมสุธาสินีมีธรรม อสมดีเด่นด้านทันตสุขภาพ อำเภอแจ้ห่ม งานของเราคือดูแลรอยยิ้มของทุกคนในชุมชน ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มแปรงฟันกันเราต้องมาเตรียมอาวุธก่อนนะคะ ก็คือไม้แปรงฟัน วิธีการเลือกแปรงฟันนะคะ ก็คือดูที่ฉลาก ขนแปรง ข้อหนึ่งก็คือขนแปรงนุ่มนะคะ สองคือปลายขนแปรงแนะนำให้เป็นปลายขนแปรงมนค่ะ สามขนาดของความยาวของหัวแปรงต้องพอดีครอบคลุมกับตัวฟันนะคะ สองถึงสาม ซี่ไม่สั้นหรือยาวจนเกินไปนะคะ ข้อสี่คือฉลากต้องระบุแปรงสีฟันว่าผลิตจากบริษัทอะไรจะได้มั่นใจในคุณภาพของแปรงฟันว่าดีพอนะคะ อาวุธต่อมาก็คือยาสีฟันค่ะ แนะนำให้ใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ความเข้มข้นตั้งแต่ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ขึ้นไปนะคะ สามารถอ่านได้ที่ฉลากของยาสีฟันค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมก็คงจะทราบวิธีการเลือกไม้แปรงฟันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเลือกแปรงฟันที่มีราคาสูงหรือหรูหราอะไรนะคะ แค่เลือกตามคำแนะนำนี้ ร่วมกับการแปรงฟันที่ถูกวิธีแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
ฟันก่อนรหัสฟันมีสองสองสองเนาะสองแรกคือแปรงฟันวันละสองครั้งสองที่สองแปรงฟันสองนาทีสองที่สามก็คือแปรงฟันหลังสองชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเราจะไปแปรงฟันกันเนาะลุกขึ้นค่ะไปใกล้เนี่ยสี่สิบห้าองศาแล้วก็วางไม้แปรงฟันขนแปรงข้างๆเหงือกติดชิดขอบเหงือกด้านบนเนาะแล้วก็ถูนับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปัดลงหนึ่งสองสามสี่ห้าขยับมาการดูแลช่องปากผู้สูงอายุในชุมชน เราไปดูกันสวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนการแปรงฟันเจ้าแม่แปรงฟันได้กันหมดนะแปรงฟันดีๆมาเจ้า
กระถูกนะแป้งใน
แปรงฟันบนก่อนเนาะใช้ไม้แปรงฟันสี่สิบห้าองศาเนาะแนบกับไอ้ฟันเนาะแล้วก็ขยับขยับขยับปัดขยับขยับปัดอย่าลืมแปรงฟันวันละสองเวลาเช้าตอนนอนนะจ๊ะเนาะแล้วก็วันละสองนาทีข้างละสองนาที ถ้าอยากได้ต้องแปรงฟัน